มีครามน้ำหนึ่ง ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น ชุมชนคุณธรรมบ้านดอนกอย ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครครับ จังหวัดสกลนคร เป็นจังหวัดที่มีรากเหง้าทางวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม มีแหล่งประวัติศาสตร์โบราณคดี และธรรมชาติที่งดงาม ตลอดจนเทศกาลงานประเพณีประจำท้องถิ่น ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าค้นหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการผลิตผ้าย้อมครามครับ ภูมิปัญญาพื้นถิ่นเรื่องผ้าย้อมครามของชนเผ่าต่างๆในประเทศไทยนั้น เกิดขึ้นในจังหวัดสกลนครเป็นที่แรก โดยมีความเกี่ยวเนื่องกับการอพยพย้ายถิ่นฐานของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ชุมชนคุณธรรมบ้านดอนกอย เป็นชุมชนหนึ่งที่ได้มีการร่วมกลุ่มฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นภูไทย ด้านการทอผ้าย้อมครามที่ตกทอดกันรุ่นต่อรุ่น โดยสมัยก่อนนั้น นิยมย้อมใช้กันในครอบครัว หรือย้อมไว้ใช้ในงานพิธีต่างๆเท่านั้นนะครับ จนมาพัฒนาการทอผ้าย้อมครามให้มีมาตรฐาน รวมถึงได้รับการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาผลิตภัณฑ์จากหน่วยงานภาครัฐ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมครามบ้านดอนกอย วิชาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนายั่งยืน ตั้งอยู่ที่อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นศูนย์เรียนรู้ในการผลิตผ้าทอย้อมคราม และเป็นแหล่งเรียนรู้การทอผ้าย้อมครามให้ชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงครับ ความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ผ้าทอย้อมครามบ้านดอนกอยนั้น เป็นสินค้าที่ได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกว่าสินค้า จี ไอ ครับ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ผลิตภัณฑ์ผ้าทอย้อมครามที่เกิดขึ้นนั้น เป็นทั้งลวดลายโบราณและลวดลายประยุกต์ ดีไซน์ทันสมัย เฉดสีที่อินเทรนด์แฟชั่น ในชื่อแบรนด์ มีครามน้ำหนึ่งตราหม้อนิล เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ของที่ระลึกที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนครับ
หมี่ครามน้ำหนึ่งก็คำว่าหมี่ก็คือคือหมี่คือมัดลาย มัดลายแล้วก็ไปย้อมคราม ครามก็คือมอที่ย้อม น้ำหนึ่งคือว่าสวยงาม ก็เลยคำว่าหมี่ครามน้ำหนึ่งก็อยู่ในตัวเดียวกัน คือคำพูดมาจากปู่ย่าตายายท่านก็ว่าถ้าน้ำหนึ่ง คือว่าสวยงามมากเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายที่ท่านทำมา สร้างมาด้วยคุณงามความดีคือสืบสานโดยวัฒนธรรมก็หลายศตวรรษมีครามน้ำหนึ่งก็จะเป็นแบรนด์ดั้งเดิมตั้งแต่ตั้งกลุ่มขึ้นมานะคะแบรนด์ที่สองก็จะเป็นดอนกอยโมเดลด้วยที่พระองค์เสด็จมาพระองค์ก็มาให้แม่แม่ออกแบบลวดลายออกแบบแม่สี แล้วก็ พัฒนาให้ดีขึ้นพระองค์ก็เลยมาเพิ่มเป็นดอนกอยโมเดลโดยรูปหัวใจสิบเกลียวของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะความโดดเด่นของผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยคือการมัดลาย การให้สี จากธรรมชาติทั้งหมดนะคะโดยพระองค์
ก็คือความโดดเด่นคือเรา
ค่ะ
จากสีธรรมชาติเลย
ธรรมชาติค่ะวิชาลัยดอนกอยก็เชื่อมโยงมาจากที่วันหนึ่งนะคะ ที่พระองค์เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่พระองค์ได้เสด็จมาพอท่านมาเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแม่แม่ทำงาน ท่านก็เหมือนเหมือนที่ว่าท่านสนใจอยากช่วยเหลือ อยากมาอุดหนุนจุนเจือให้แม่แม่มีที่ทำมาหากิน มีที่อยู่ที่อาศัยให้ดีขึ้นจากดั้งเดิม ท่านก็มาสร้าง สถานที่นี้ให้ พอมาสร้างสถานนี้ให้โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดูแลนะคะกับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนพอสร้างเสร็จท่านก็มาจัดตั้งให้เป็นวิชาลัยดอนกอยนะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของปู่ย่าตายายที่ท่านทำมาก่อนนะคะ คือเป็นผ้าย้อมครามด้วยสีธรรมชาติจากครามหรือว่าใบไม้ต้นไม้แม้กระทั่งโคลนนะคะโคลนหนองบัวของเราก็ยังให้สีหรือว่าให้ประโยชน์กับเราได้ตั้งเยอะ ของดีอยู่ใกล้ตัวค่ะใช้ได้ทุกอย่างนะคะ
ผ้าย้อมคลามธรรมชาติ เป็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่โดดเด่นของจังหวัดสกลนคร ที่สืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษ จนกระทั่งสภาหัตถศิลป์โลก ได้ประกาศรับรองให้จังหวัดสกลนคร เป็นนครหัตถศิลป์โลก เจ้าแห่งคลามธรรมชาติ เป็นจังหวัดแรกของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในประเทศภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ที่ได้รับการรับรองนี้
ในส่วนนั้นคือความรู้สึกรู้สึกดีใจมากที่เราได้สืบสานภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายท่านมา ท่านให้ความรู้ถึงว่าเป็นภูมิปัญญาก็ด้วยธรรมชาติถึงว่า ส่วนราชการท่านก็มาขับเคลื่อนให้เรา เป็นหมู่บ้านดอนกอยหมู่บ้านต้นแบบแล้วว่า ได้มีชื่อเสียงขึ้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในส่วนนั้นก็คือด้วยสีธรรมชาติจาก สีย้อมครามเลยแล้วก็สีย้อม จากไม้ให้สีใบให้สีดอกให้สีเราด้วย
จุดเด่นที่เป็นเสน่ห์ของผ้าย้อมคราม ก็คือการมีสีครามที่สวยงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จากครามธรรมชาติที่แท้จริง จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ รวมทั้งการสร้างสรรค์ลวดลายมัดหมี่ที่สะดุดตา สร้างจุดขายให้กับผ้าย้อมคราม
อยู่ที่สี คือสีธรรมชาติสีครามของเราใครมาเห็นก็บอกว่าสีสวยทำไมสีสวยสีวาวก็จูกับภูมิปัญญาแต่ละโซนแต่ละเผ่าก็ไม่เหมือนกันด้วยที่การปรับปรุงแล้วว่าให้อาหารการกินให้หม้อท่านได้กินว่าก็จะเกิดสีขึ้นมาให้แบบสวยงาม
ขณะที่ภาคเอกชนอย่างเช่นหอการค้าจังหวัดสกลนคร ก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมจัดงานเทศกาลคลามโลกครั้งที่หนึ่งสกลนคร ดินแดนหัตถกรรมอาเซียน ด้วยนวัตกรรมสู่อนาคตที่ยั่งยืน กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนผ้าย้อมคราม ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่น สร้างรายได้ให้ชุมชน ผู้ประกอบการ และภาคธุรกิจการท่องเที่ยว
ครามของสกลนครนะคะได้ชื่อว่าเป็นสีครามธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็มีความสวยงามเป็นที่หนึ่งนะคะเมื่อเทียบกับหลายๆที่นะคะของเราเป็นแบบย้อมเย็นนะคะเป็นสีธรรมชาติอย่างแท้จริง จังหวัดสกลนครนะคะจะมีการจัดงานเทศกาลครามโลกนะคะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะที่จังหวัดสกลนครนี้เลยค่ะโดยสถานที่นะคะก็จะมี จะกระจายกระจายกันไปเนื่องจากในงานของเราเนี่ยจะมีหลายๆส่วนนะคะจะมีส่วนของทั้งงานเสวนานะคะให้ความรู้เกี่ยวกับครามนะคะ Business Matching ด้วยค่ะเพราะในงานนี้เนี่ยเราเชิญทุกๆภาคส่วนมาไม่ใช่เฉพาะที่ประเทศไทยนะคะจากต่างประเทศด้วยค่ะแล้วก็จะมีในโซนของแฟชั่นโชว์ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆประเทศนะคะอย่างเช่นประเทศอินเดียอุซเบกิสถานอินโดนีเซียแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราอะค่ะที่สนใจแล้วก็ ประชาชนของเขาคนที่ทำงานหัตถกรรมเนี่ยนะคะเขาก็จะมาร่วมที่งานครามโลกเหล่านี้ด้วยเช่นกัน
ผ้าย้อมคลามสกลนคร เป็นภูมิปัญญาพื้นถิ่นและเป็นมรดกแห่งภูมิปัญญา ทั้งการย้อม มัดหมี่ และทอด้วยลวดลายที่สวยงาม เพื่อที่จะอนุรักษ์และสืบสาน พร้อมส่งต่อให้กับลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่น